ทุกคนวันนี้นะคะแหม่มก็จะพาทุกคนนะคะ มาชมที่ดินริมคลองนะคะ ซึ่งเป็นที่ดินของแหม่มเองนะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ 3 งานนะคะ ตอนนี้ก็กลายเป็นบ่อน้ำแล้วนะคะ เหลือแค่เอาปลามาปล่อยก็เป็นบ่อน้ำเลี้ยงปลาได้เลยนะคะ เหตุเกิดจากฝนตกนะคะ เมื่อคืนแบบฝนตกหนักมากนะคะ แล้วก็น้ำก็เลยแบบว่ามาอยู่ในที่ดินของแหม่มนะคะ ซึ่งที่ดินของแหม่มเนี่ยจากเดิมตอนแรกจะเป็นแบบที่นานะคะ เป็นที่นา ก็คือตาจะเคยแบบว่าปลูกข้าวตรงบริเวณนี้ แล้วก็ อยู่ติดกับคลองนะคะ หรือว่าห้วยนะคะ บ้านอ้อนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ คราวนี้ ห้วยนะคะ ตอนนี้เขาก็ได้มีการขุดลอกคูคลองนะคะ แล้วก็เขาก็จะเอาดินนะคะ จากในห้วยนะคะ มาถมฝั่งแบบนี้ให้เรานะคะ ก็ฝั่งก็จะได้ดินแบบเยอะเลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วคราวนี้ก็ทำให้ที่ดินของแหม่มส่วนนี้ก็จะดูลึกเข้าไปอีกนะคะ เพราะว่า ยังต่ำอยู่ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าหากแหม่มถมที่ตรงนี้แล้วเนี่ย จะน้ำเนี่ยจะ ไม่น่าจะขังแบบนี้นะคะ คิดว่าเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เหลือแค่งบประมาณนะคะ ในการถมเท่านั้นเองค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้เดี๋ยวพาชมก่อน นี่นะคะ อันนี้จะเป็นที่ดินนะคะที่เป็นเหมือนแอ่งนะคะ รับน้ำฝน แล้วก็ตอนนี้นะคะที่ห้วยเนี่ยก็คือน้ำก็จะไม่เยอะแล้ว เพราะว่าห้วยนี่ดูแบบลึกมากๆตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ที่ของแหม่มนะคะ ก็จะเป็นแอ่งแบบนี้ นะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นคลองประมาณนี้เลย เป็นคลองบ้านอ้อนะคะ ต้นไม้เขาก็เหลือไว้ให้นิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นต้นยูคาลิปตัสนะคะ แล้วก็จะเป็นต้นสะเดานะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะ แต่ว่าเขาถมสูง เขาถมสูงก็เลยจะแบบไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของน้ำขัง ส่วนของแหม่มตรงนี้ก็ยังไม่ได้ถมนะคะ ที่ดินของแหม่มนะคะ มีเนื้อที่อยู่ 3 งานนะคะ3 งาน ตอนนี้ก็ ยังขาดงบประมาณในการถมดินนะคะ เดี๋ยวเราต้อง ผลิตเงินนะคะ ที่จะมาถมดินแล้วนะคะ ทุกคน เพื่อที่จะปลูกบ้านนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ห้วยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ดินของแหม่มอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือที่ดินของเราเนี่ยมาถึงบริเวณนี้เลยนะคะ ตรงต้นตาลเนี่ยนะคะ ตรงต้นตาลนี้ก็ใช่นะคะ นี่ค่ะ เมื่อก่อนบริเวณนี้ก็จะเป็นต้นกอไผ่ จะเป็นต้นกอไผ่นะคะทุกคน แต่ว่ากอไผ่เนี่ยถูกทำลายไปแล้ว เพราะว่าเขามาขุดลอกคูคลองนะคะทุกคนค่ะ นี่ก็จะเป็นระดับน้ำนะคะ จะเป็นระดับน้ำ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ ยังมีความรู้สึกว่า น้ำเป็นแอ่งกระทะนะคะ เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะต้องรีบถมแล้ว นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นตาลนะคะ เป็นต้นตาลของ รุ่นลูกแล้วนะคะ เพราะว่ารุ่นแม่เนี่ยได้ถูกขายไปแล้วนะคะ ถูกขายไปทำเป็นเรือนะคะ เรืออีโปงนั่นเอง อันนี้จะเป็นต้นตาล เดี๋ยวแหม่มจะพามาดูที่ดินตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นร่องรอยของต้นไผ่ ต้นไผ่ที่ต้นกอไผ่ที่เขาตัดออกจากตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นบ้านของเพื่อนบ้านเนาะ เขาตัดมาจากตรงนี้แล้วเขาก็มาทิ้งตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นดินนะคะ ดินที่เขาถมให้ ก็คือดินที่ขุดลอกคูคลองนะคะ เดี๋ยวพามาดูบริเวณนี้นิดนึงนะคะ การขุดลอกคูคลองนะคะ ก็จะทำให้คลองลึกขึ้นนะคะ คลองลึกขึ้นเสร็จแล้วก็น้ำก็จะแบบไม่ล้นห้วยนะคะ เพราะว่าคลองมีความลึกอยู่แล้ว มันก็จะมีโอกาสป้องกันเรื่องน้ำท่วมได้เป็นอย่างดีนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ที่ของเรานะคะ ที่จะเป็นจุดที่ค่อนข้างต่ำ แล้วก็รับน้ำค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็จะ อาจจะไม่มีที่ระบายนะคะ บริเวณนี้ นะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ย ถมดินตรงนี้แล้วนะคะ ก็น่าจะดีขึ้นนะคะทุกคน ก็น่าจะดีขึ้นนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเป็นแบบ แอ่งน้ำเลยนะคะ มีต้นยูคานะคะ อันนี้ห้วยนะคะ ห้วยของบ้านเราเนาะ นี่ก็จะเป็นดินที่เขาโปะให้นะคะ ดินที่เขาโปะให้ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ น้ำก็เป็นลักษณะขุ่นๆนะคะทุกคน น้ำไม่ใสเลยนะคะ ตอนนี้เหมือนแบบประมาณว่าขุดดินนะคะ เมื่อก่อนนี้น้ำที่ห้วยจะใสมากๆนะคะ แต่มันไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทำไมถึงแบบน้ำขุ่นๆนะคะ อาจจะเกิดจากการขุดลอกคูคลองหรือเปล่าไม่แน่ใจแบบดินแบบเยอะหรือไม่ก็น้ำมาจากที่อื่นนะคะไหลมาจากแบบอ่างเก็บน้ำที่อื่นอะไรประมาณนี้ค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นต้นสแกนะคะทุกคน ต้นสแกก็มีมายาวนานแล้วนะคะ ดั้งเดิมเลยนะคะ ก็ถ้าเป็นต้นสแกเนี่ยมันจะบอกว่าถ้าสมัยก่อนเนาะช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็จะมีแมลงกว่าง หรือที่บ้านเราเนี่ยเขาเรียกว่าแมงคาม แมงคามนะคะ ก็จะมาเกาะกับต้นสแกค่ะ แล้วคราวนี้เมื่อเกาะกับต้นสแกเราก็จะไปเอามาเล่นนะคะ ประมาณนั้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เอามาเล่นแล้ว นี่ก็จะเป็นที่นาเดิมนะคะของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบน้ำขังอยู่ตอนนี้ นี่ก็จะเป็นบ้านเพื่อนบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นคลองที่เขาขุดลอกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ดินมาถมฝั่งนะคะ แบบนี้เลย ก็จะทำให้น้ำเนี่ยมีโอกาสที่จะท่วมยากขึ้นนะคะ เพราะว่าดินค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ก็จะเป็นริมฝั่งแบบนี้นะคะ นี่แดดไม่มีแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้เหมือนแหม่มเห็นเรือแวบๆนะคะ เป็นเรืออีโปงนะคะของเพื่อนบ้านนั่นเองนะคะ นี่ค่ะเป็นเรืออีโปงของเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูว่าน้ำเนี่ยท่วมขังประมาณไหนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ น้ำท่วมขังประมาณนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็คือแบบนี้ ขอบคุณที่รับชมนะคะหากถูกใจนะคะ คลิปที่แหม่มนำเสนอ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามช่องของแหม่มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ